รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
การเก็บน้ำไว้ใช้ในหมู่บ้านที่ห่างไกลจำเป็นต้องอาศัยเครื่องสูบน้ำไฟฟ้า เพื่อการกักเก็บน้ำซึ่งสิ้นเปลืองทั้งน้ำมันและก็ค่าใช้จ่ายอยู่ไม่น้อย แต่วันนี้ ที่หมู่บ้านผาชันจังหวัดอุบลราชธานี เขามีวิธีการใหม่ทั้งง่ายแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองพลังงาน
โอ้โห เข้ากับบรรยากาศเสียจริงๆเลยนะครับม่วนซื่นกันน่าดูเลยนะครับเนี่ย วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาที่บ้านผาชันอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอุบลราชธานี หมู่บ้านแห่งนี้แหละครับตั้งอยู่บนแผ่นหินขนาดใหญ่และมีความลาดชันจึงไม่สามารถอุ้มน้ำไว้ใช้ในฤดูฝนส่วนในฤดูแล้งนะครับก็ยังขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ชาวบ้านต้องใช้เครื่องสูบน้ำจากแม่น้ำโขงขึ้นมาใช้บริโภค แต่เนื่องจากถังที่ใช้เก็บน้ำอยู่ห่างไกลเสียเหลือเกินและตั้งอยู่ในที่ลาดชันสูงก็เลยทำให้เครื่องสูบน้ำได้รับความเสียหายก็คือพังอยู่บ่อยๆนั่นเองล่ะครับ เมื่อเป็นแบบนี้ก็ไม่ไหวชาวบ้านช่างคิดช่างค้นคนหนึ่งจึงประดิษฐ์อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนในชุมชนให้มีน้ำได้ใช้กันนั่นก็คือแอร์แวร์นั่นเอง
คือการทำงานของตัวไอแวร์คล้ายๆกับเราเรามีกระบอกสูบอยู่สองกระบอกนะคือน้ำพอน้ำไหลเข้ามาในตัวไอแวร์อากาศที่มีอยู่ข้างใน ก็จะถูกน้ำบีบเข้าไปพอน้ำดันอากาศมากๆอากาศก็ก็ถูกดันมากอากาศก็ดันน้ำลงมามันเหมือนกับอากาศมันจะโยกอยู่อย่างนี้นะข้างในจะโยกพอน้ำน้ำดันอากาศอากาศก็ดันน้ำเพื่อจะส่งน้ำไป ที่ปลายท่อ
แอร์แวร์เป็นอุปกรณ์เสริมแรงดันน้ำโดยใช้อากาศแหม่ อาจจะงงกันใช่ไหมล่ะครับ ทำไมถึงเรียกอุปกรณ์นี้ว่าแอร์แวร์แอร์แวร์ก็มาจากคำว่าแอร์ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษแปลว่าอากาศและคำว่าแวร์เป็นภาษาอีสานแปลว่าแวะไปแวะมารวมกันก็คืออากาศแวะไปแวะมายังไงล่ะครับ แหมแปลตรงตัวเลยนะครับเนี่ย นี่แหละครับการผสมผสานอย่างลงตัวส่วนแอร์แวร์จะใช้ได้ผลดีแค่ไหนเราไปถามเจ้าตัวกันเลยดีกว่านะครับ
จากการทดลองของเครื่องสูบน้ำที่ฝายวังอีแลงเราได้ทดลองว่าปกติสูบน้ำสามสิบนาทีก็ได้น้ำเต็มถังทีนี้พอใส่แอร์แวร์เข้าไปเราก็สูบน้ำประมาณสิบหกนาทีก็ได้น้ำเต็มถังเท่าเดิมคือประหยัดเวลาได้ถึงสิบสี่นาทีสามารถแก้ปัญหาเรื่องเครื่องสูบน้ำที่พังจากเดิมมาใช้ประมาณสามเดือนสี่เดือนเครื่องก็พังพอซ่อมมาอีก สามสี่ เดือนเครื่องก็พังทีนี้เมื่อมีระบบแอร์แวร์ตัวนี้เข้ามาเนี่ยเครื่องไม่เคยเสียหายเลย
ว้าว้าว้าว โอ้โห ปัญหาน้ำขาดแคลนหมดไปชาวบ้านก็ยิ้มได้เพราะมีน้ำใช้ทุกฤดูกาลแถมคนที่บ้านผาชันยังใจดีพาเราไปทัวร์รอบหมู่บ้านอีกต่างหากขอบอกเลยนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวของที่นี่ก็สวยไม่แพ้ที่ไหนๆเลยทีเดียวใครอยากจะลองแวะไปเที่ยวบ้างก็ได้นะครับแต่ถ้าไปแล้วก็อย่าลืมไปศึกษาเรียนรู้พระเอกของเราอย่างแอร์แวร์ด้วยนะครับท่านผู้ชม
แอร์แวร์ ระบบสูบน้ำประปาที่อาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาช่วยเสริม อาจจะไม่ใช่โครงการใหญ่โตมากมายแต่ก็ช่วยชาวบ้านผาชันแห่งนี้รอดพ้นจากวิกฤตน้ำแล้งมาได้หลายครั้งแล้วครับ
สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน